ซูเลียนประเทศไทยเป็นบริษัทที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ภายใต้การนำของดอกเตอร์ปิยวัฒน์จุลจักรวงศา ซูเลียนเติบโตอย่างก้าวกระโดด เป็นศูนย์กลางแห่งภูมิภาค ด้วยความทุ่มเทนั่นเอง เป็นผลให้เขาได้รับรางวัลอันทรงเกียรติต่างๆมากมาย อาทิ รางวัลสุภาพบุรุษแห่งปี สองพัน รางวัลบุคคลดีเด่นด้านการบริหารแห่งปี สองพันสอง และยังได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ประดับเบญจมคุณากรชั้นที่ห้า จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ปี สองพันเจ็ด ด้วยความเป็นผู้นำที่เชี่ยวชาญ ดอกเตอร์ปิยวัฒน์ยังได้ขยายธุรกิจไปยังประเทศพม่า กัมพูชา ประเทศลาว เวียดนามอีกด้วย กว่า สามสิบ ปี ซูเลียนมาเลเซียที่รัฐปีนัง มีโรงงานผลิตเครื่องประดับ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความสวยงาม ได้รับรองมาตรฐานระดับ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี และ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง จากวิสัยทัศน์ ซี อี โอ ของเรา คุณเดนิสเตียว ขณะนี้เรามีเอเจนซี่มากกว่า สามร้อยห้าสิบ แห่ง และตัวแทนจำหน่ายมากถึง เจ็ดแสน ราย ทั่วภูมิภาค พวกเราพร้อมแล้ว มาร่วมสร้างอนาคตที่สดใส ปลดปล่อยศักยภาพของคุณ เพื่อมีชีวิตที่คุณใฝ่ฝัน ซูเรียนที่พึ่งอันเกษม